มากินขนมจีนน้ำยาป่ากับผักสดๆหลังบ้านลุงกันครับ มา เดี๋ยวราดเลย โอ้ยน้ำยาแบบเยิ้มๆต่อไป พริกป่น โอ้ยพอแล้วมั้ง พอแล้วเอาใส่หมดเลย <laughs> ขนมจีนน้ำยาป่ากับหัวปีสดๆมาเดี๋ยวขอวางก่อน ถอยมาหน่อยนะเดี๋ยว ยางมันหยดใส่หัว อุ้ย น้ำลายไหลแล้ว อันนี้ผมจะ หั่นใส่นิดนึง นะ หั่นใส่ไว้ เอาอ่อนๆแบบอ่อนจริงดีกว่า อ่ะ อาร์ พี จี อืม ขออนุญาตใช้มือนะฮะเพื่อนๆโอ้ย แดงแจ๋ โอ้ อืม สุดจัด อืม หอมใหญ่อืม อร่อยมาก ขนมจีนน้ำยาปลากับยอดผักกระถินอ่อน มา ผักกระถินแบบ ยอดใหญ่ๆ อย่างชอบมา จี๊ดจ๊าดมาก ดู เผ็ดๆดู เอามีมีคนแซว อืม จี๊ดมาก สงสัยแบบไม่แอบกินผักบ้านเขา สมุนไพรนะหอม ใครที่เป็น เป็นหวัดเป็นไอ นี่ดี หอมหัวใหญ่สดๆ ขนมจีนน้ำยาป่ากับดงผักนอกในคลองดูฮะแบบโอ้โหเยอะมาก มา อืม วันนี้จะเด็ดกิน อืม จี๊ดจ๊าดมากเพื่อนๆเอ้ย มา ดีพอ ดู อืมดู อืม หิวจัด อย่างชอบแดงๆแบบเนี้ย อืม เข้ากันมาก ขนมจีนน้ำยาปลาในดงผักอีเลิศ อืม อีเลิศแบบ เยอะมาก มา วันนี้ไม่ได้กินส่วนตัวเองนะ ต้องมากินส่วนเขาผักเราเริ่มหมดแล้ว ดู โหเต็มบั้ง อืม จี๊ดมาก <coughs> ชอบความเผ็ด อืม อืม เด็ดจัด เต็มเครื่อง